สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนหมู่บ้านเศรษฐกิจทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง แม่เหล็ก แม่เหล็กนะคะ เป็นวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้ เรามาดูรูปร่างของแม่เหล็กกันนะคะ ว่ามีแบบไหนบ้าง แบบแรกเป็นแม่เหล็กแบบแท่ง ตามรูปภาพเลย จะมีลักษณะเป็นแท่งๆค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นแม่เหล็กรูปตัว ยู ลักษณะของมันจะคล้ายตัว ยู ในภาษาอังกฤษนะคะ รูปร่างของแม่เหล็กถัดไปนะคะ เป็นแม่เหล็กรูปเกือกม้าค่ะ แม่เหล็กรูปวงแหวน แม่เหล็กรูปทรงกระบอก เรามาดูความหมายของแม่เหล็กกันอีกรอบนะคะ แม่เหล็กหมายถึงวัตถุชนิดหนึ่งที่มีสมบัติดึงดูดสารแม่เหล็กได้ ส่วนสารแม่เหล็กนั้นก็คือวัตถุที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างสารแม่เหล็กกันนะคะ ที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นั้นมีอะไรบ้าง มีตะปู ลวดเสียบกระดาษ ลูกกุญแจ สามสิ่งในสไลด์นี้นะคะ เป็นสิ่งที่แม่เหล็กนั้นสามารถดึงดูดได้ค่ะ และตัวอย่างสารแม่เหล็กต่อไปที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้นะคะ เข็มเย็บผ้า ลวดเย็บกระดาษ และกรรไกร จากรูปนะคะ กรรไกรส่วนที่แม่เหล็กสามารถดูดได้ก็คือส่วนที่เราเอาไว้ตัดค่ะ ตรงคมของกรรไกรนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าอะไรบ้างที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ มีกระดาษ ไม้ ยางรถยนต์ สามสิ่งที่ครูเพิ่งเอ่ยไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นสิ่งที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้นะคะ ถุงพลาสติก ผ้า แก้ว พวกนี้นะคะ แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ เมื่อเรียนจบเรื่องนี้นักเรียนจะต้องสามารถแยกได้ว่าสิ่งใดที่แม่เหล็กสามารถดึงดูดได้ และสิ่งใดที่แม่เหล็กไม่สามารถดึงดูดได้ เราจะมาทบทวนกันนะคะว่านักเรียนนั้นเข้าใจเรื่องนี้มากน้อยเพียงใด ด้วยการทำแบบฝึกเสริมทักษะเรื่องแม่เหล็กนะคะ โดยคุณครูจะมีข้อความสิ่งของอยู่ข้างบน ให้นักเรียนจัดประเภทนะคะว่าเป็นสิ่งที่แม่เหล็กดึงดูดได้ หรือเป็นสิ่งที่แม่เหล็กดึงดูดไม่ได้ อย่างข้อความแรกนะคะคือตะปู ตะปูนั้นนักเรียนก็ต้องคิดว่าเอ๊ะแม่เหล็กดึงดูดได้ไหม หรือดึงดูดไม่ได้ สมมุติว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดตะปูได้ นักเรียนก็ลากคำว่าตะปูนะคะ มาจัดอยู่ในประเภทที่แม่เหล็กดึงดูดได้ค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอให้เห็นคะแนนและส่งลงในอัลบั้มงานวิทยาศาสตร์ค่ะ คุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ